ทำค่ะ เยี่ยมงามเลยจ้ะ ร้อยละหลงร้อยละหลง
ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆไปขุดมันสีม่วงมานะคะ อันนี้บ้านนอกเขาเอิ้นมันเขากำค่ะ อันแต่ว่าบ่เป็นสายพันธุ์บ้านเฮาเด้อค่ะ สายพันธุ์ของญี่ปุ่นนะคะ
ได้หัวมันมาหัวเบ้อเร่อเลยวันนี้ปีนี้ปลูกได้หัวใหญ่ๆค่ะ ก็จะทำบวชมันแล้วก็จะตัดมันสีม่วงให้ดูนะคะว้าวว้าวสีสวยค่ะ งามแท้ค่ะ <laughs> เบ้อเร่อเลยหัวใหญ่ค่ะ ประมาณสัก2 กิโลได้ค่ะ จะทำบวชมันสีม่วงนะคะ ใหญ่เกินหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ตัดชิ้นเล็กๆอีกทีนึง จะทำมันบวชมันนะจ๊ะ อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ หลังจากตัดแล้วเราจะไปตั้งน้ำค่ะ ก็ลองถอยออกมาดีกว่า ฉันจะไปตั้งน้ำต้มใกล้ๆสุกแล้วนะคะ ตอนนี้จะใส่อะไรนะ จะใส่ เกลือแล้วก็มะพร้าวหน่อยนะคะ
いいよ。
塩少しนะคะโอชานะสปุนฮัมบุงกุไร ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่มะพร้าว มะพร้าวกระป๋องนะคะ เราไม่ใช่เป็นแม่ครัวรุ่นก่อนๆเลย ไม่มีมะพร้าวที่เราจะคั้นน้ำเองค่ะ สีม่วงมาก เพื่อที่ไม่ให้อ้วนนะคะ เพราะว่าบุญสมตอนนี้อ้วน จะใส่น้ำตาลไดเอท ว้าว เห็นไหม <laughs> น้ำตาลบุญสม อันนี้นะคะ น้ำตาลไดเอท แต่ว่าไม่ใช่แอด 100% นะคะ <laughs> แอดนิดหน่อย แอดนิดหน่อย เห็นบ่ค่ะ น้ำสีม่วง มะพร้าว